Android กับ iPhone นะครับซึ่ง ตัวนี้จริงๆรับสัญญาณ 3G แหละ แต่ว่าตัวนี้รับได้สูงสุด 4G นะครับ แต่รับ ใช้งานในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ 4G หรือมีสัญญาณ 4G อ่อนนะครับ เครื่องไหนเนี่ยจะสามารถรับสัญญาณได้แรงกว่า เอาตามนี้แล้วกัน แต่ว่าไม่ได้ test จากตัวเครื่องโดยตรงนะ test จากเครื่องลูกข่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องที่รับสัญญาณ hotspot จากมือถือทั้งสองรุ่นอีกทีหนึ่งนะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ IT everytime ทางช่อง IT everytime และ108share นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่า มือแถวบ้านพี่ชายนะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกลความเจริญนิดนึง <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่า e-True เนี่ยนะครับ อย่างที่เราเคยบ่นเอาไว้หลายๆรอบนะ บริเวณนี้สัญญาณ 4G เนี่ยมันอ่อนนะครับ แล้วคราวนี้ บวกกับมือถือเครื่องนี้นะครับ ซึ่งใช้เป็นตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi อยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันก็คือ Oppo 1201 นะครับ มันสามารถรับสัญญาณอินเทอร์เน็ต ได้แค่ระดับ 3G เท่านั้นนะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าสัญญาณ 4G เนี่ย มันอ่อนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เลยที่มันจะรับ 4G ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็คำว่าอ่อนนะเนาะ คือถ้าเกิดว่าอากาศแจ่มใสอะไรเงี้ย มันก็ คงจะ ดีกว่าถ้า มีมือถือที่มันรับสัญญาณ 4G ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เรา มีโอกาสนำสิ่งนั้นมาที่นี่แล้วนะครับ ก็คือมือถือเก่าของแม่นะ ซึ่งก็คือ iPhone 5 นะครับ ที่ได้ทำการนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วมีคนสนใจเยอะมาก จะบอกว่าอย่ามาสนใจนะครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เอาดีๆ เอาจริงๆ เปิด YouTube โดยตรงผ่านแอปยังไม่ได้เลย ต้องเปิดผ่าน Safari ผ่านเบราว์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว ไอ้นี่ iPhone 7 เนี่ย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถอัพ iOS ได้แล้วนะครับ iOS ตอนนี้มันไปถึง 16 แล้วใช่ป่ะ อันนี้ก็ อัพไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนให้แม่แหละ เพราะว่าแม่แกก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะฮะ อ่ะ แล้วก็ ไหนๆจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราก็จะทดสอบความเร็วนะครับของ มือถือที่จะใช้ทำ Hotspot 2 เครื่องนี้ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะย้ายซิม จากเครื่องนี้ไปที่เครื่องนี้นะครับ เราก็มาทดสอบความแรงความเร็วของอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น iPhone 11 เนาะไม่ต้องรู้ก็ได้ใช่ไหม <laughs> โอเคนะฮะ แอปก็คือเหมือนเดิมแอป Speed Test นะครับ เดี๋ยวนะ ให้ดูหน้าจอนิดนึง อันนี้คือ Oppo 1201 ใช่ไหม ก็เป็นเครื่องเก่าๆของคนในบ้านนี่แหละนะฮะ นี่ มันไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไร 4G หรือ 3G นะครับ แต่ว่ามันเป็น 3G นั่นแหละ เพราะว่าล่าสุดเราโทรไป complain True นะครับ เขาก็บอกว่า มือถือที่ใช้รับสัญญาณเป็น 3G นี่คะ เราก็บอกว่า ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ 4G ครับ เพราะว่าแถวบ้านน่ะสัญญาณอ่อนมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เริ่มไปแล้วนะครับ ถามว่าทำไมไม่ใช้AIS ก็เพราะว่ายังไม่มีความพร้อมครับ มันมีซิม True อยู่ก็ใช้ซิม True ไปก่อนนะ โอเค โอ้โห แบบช้ามาก <laughs> ช้ามากจน <coughs> ไม่สามารถทดสอบการอัปโหลดได้นะ ทดสอบได้เฉพาะการดาวน์โหลดนะครับ ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะ อยู่ที่เท่าไหร่ โอเค อันนี้เป็นดาวน์โหลดนะครับ อยู่ที่ 1.97 นะ ส่วนการอัปโหลดอยู่ที่ 0.9 <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาย้ายซิมจากเครื่องนี้ไปใส่เครื่องนี้สักครู่นะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าผลการทดสอบจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะ โอเคครับ ตอนนี้ทำการย้ายซิมจากเครื่องเก่านะครับ ก็คือ Oppo 120110 สักอย่างนะ มาที่เครื่องใหม่แล้วก็คือ iPhone 5 นะครับ แล้วก็เลือกรับข้อมูลเป็นแบบ 4G นะครับ แต่จะสังเกตเห็นว่าที่ Status Bar ด้านบนเนี่ย แถบสถานะเนี่ยมันขึ้น 3G เห็นไหม คือดังนั้นเนี่ย True อย่ามาบอกว่าโทรศัพท์ที่ฉันใช้รับสัญญาณมันรับได้แค่ 3G เพราะเธอจ่ายให้ฉันได้แค่ 3G <laughs> ดังนั้นถ้าฉันเอา 5G มาก็ไม่มีประโยชน์ โอเคป่ะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ เดี๋ยวเราจะมาดู เอาเป็นว่าทดสอบแล้วกันว่า อันนี้ตัดไปไฮไลท์เลยนะ <laughs> ว่าเนี่ย Android กับ iPhone นะครับ ซึ่ง ตัวนี้จริงๆรับสัญญาณ 3G แหละ แต่ว่าตัวนี้รับได้สูงสุด 4G นะครับ แต่ใช้งานในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ 4G หรือมีสัญญาณ 4G อ่อนนะครับ เครื่องไหนเนี่ยจะสามารถรับสัญญาณได้แรงกว่า เอาตามนี้แล้วกัน แต่ว่าไม่ได้ test จากตัวเครื่องโดยตรงนะ test จากเครื่องลูกข่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องที่รับสัญญาณ hotspot จากมือถือทั้งสองรุ่นอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะไฮไลท์เลิศมาก โอเค <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ตอนนี้ไหนล่ะ อ่ะ ตอนนี้นะครับก็ทำการเชื่อมต่อhotspot เรียบร้อยแล้วจากมือถือทดสอบเครื่องเดิมก็คือ iPhone 11 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คงไม่หนีกันมากหรอก การดาวน์โหลดอยู่ที่ 2.07 มีเมกะบิต per sec นะครับ เมกะบิตต่อวินาทีนะ ส่วน ความเร็วในการอัปโหลดจะอยู่ที่ ส่วนใหญ่มันจะช้ากว่านะ ช้ากว่าดาวอัพนะ เร็วกว่านิดนึงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไว้ข้างต้นว่ามันขึ้นกับสภาพอากาศ สภาพภูมิอากาศณเวลานั้นๆด้วยนะ มันมีหลายปัจจัยหลายอย่างนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ สรุปคืออันนี้ดีกว่านิดนึง อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ แล้วก็ฝากไปถึง True อีกรอบที่ 8 ล้านนะฮะ คือมึงช่วยมาทำสัญญาณของมึงให้ดีๆหน่อย <laughs> นะฮะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเครือข่ายไปที่อื่นนะฮะกำลังแผนว่าจะ ซื้อ โอ้ไก่ก็ขันเหลือเกินกำลังจะแผนว่าจะซื้อซิมเทพนะครับของ อะไรนะ One to Call มาใส่นะ ซิมที่มันแบบซื้อมาเป็นรายปีอะแบบเหมาจ่ายอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนั้นนะ มาใส่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้า ยังไม่ดีขึ้นอีกนะครับ ซึ่ง มันต้องดีขึ้นแหละ มันต้องดีขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยAIS แถวบ้านน่าจะมีสัญญาณ 4G แน่ๆนะครับ แบบบ้านพี่ชายนะ แต่ worst case ถ้ายังไม่ดีขึ้นอีกนะครับ ก็จะซื้อเป็นตัว กระจายสัญญาณ hotspot มาใช้อีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้จะใช้เป็นแบบมีเสา มีเสาอะไรอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ในอนาคตนะ โอเค ก็ <laughs> ยังไงก็กดไลค์กด subscribe ละกันนะครับ จะได้มีกำลังเงินไปหาซื้อมาทดสอบให้ดูเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ แค่ subscribe ครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ